สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ อ่า วันนี้เรามาฟังคลิปก็เกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองต่อเนาะ เราจะมาดูว่าหลังจากสิ้นสุดการปะทะแล้วเนี่ย ไทยกับเขมรจะเป็นอย่างไรเนาะ อ่า ก็แยกระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งเขมรนะคะ ต้องหลังจากสิ้นสุดการปะทะนะ ก็การปะทะแม่หมอมองว่ามันอาจจะยืดเยื้อได้นะ ถ้าหากว่าอย่างที่บอกว่าถ้ามันสู้กันสองประเทศอะยังไงเราก็ชนะวินวินเลยค่ะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แต่ทางนี้ทางนั้นมันอาจจะไม่ใช่จบแค่สองประเทศไง มันจะมีประเทศอื่นๆที่เข้าร่วมหนุนหลังกันอยู่นะคะ ดังนั้นมันก็อาจจะทำให้เกิดการยืดเยื้อได้ แต่ก็ภาวนาเนาะ ภาวนาให้ ให้ อ่า อย่าให้มีการแทรกแซงอะไรนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของลับลวงพรางนะคะ ของผู้มีอำนาจเขาเนาะ แต่เดี๋ยวนี้ยุคโซเชียลเนาะ มันเป็นยุคที่ความลับไม่มีในโลกนี้นะคะ อ่า หรือว่าโลกไหนๆแหละ แล้วยุคโซเชียลมาแรงขนาดนี้ อะไรๆมันก็โดนขุดออกมาได้หมดเลยค่ะ เนาะ เราก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะ เพื่อแผ่นดินไทยของเราเนาะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า ไพ่จะเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะคะ ก็ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่ง กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ รู้สึกวันนี้ลิ้น ลิ้นแข็งลิ้นรัวนะ <laughs> อ่า มา เอาของประเทศอะไรก่อนดี เอา เอาไทยก่อนแล้วกันเนาะ ไหนๆเนาะ เอาบ้านเราดูก่อน สิ้นสุดการปะทะแล้วบ้านเราจะเป็นยังไงบ้าง มา ประเทศไทยจะเป็นอย่างไร สิบเหรียญ โอ้ ดูไพ่ใบต่อไปก่อนนะ The Fool ไม่บอกว่าเราจะได้ทรัพยากร ได้แผ่นดิน หรือได้อะไรอะ กลับคืนมา เออ กลับคืนมา ทรัพยากรธรรมชาติใดๆเนี่ย ที่ ที่ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบ หรืออาจจะมีการสูญเสียไปบ้าง จะได้กลับคืนมา จะได้กลับคืนมา เห็นสิบเหรียญมาไหม โอ้ย ของเราจัดเต็มนะ The Fool นะฮะ แล้วแฟน ชิว ชิวๆค่ะ ประเทศไทยเราน่าจะอยู่รอดปลอดภัยและเป็นฝั่งชนะนะ ถ้าตามหน้าไพ่เป็นฝั่งชนะเห็นไหม ประเทศไทยเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี คนในประเทศก็จิตมีเมตตาเนาะ ส่วนใหญ่ก็ช่วยกันสวดมนต์ภาวนา อย่างน้อยก็ช่วย ช่วยในเรื่องของคนที่เขาสู้รบอยู่นะ ให้เขาอยู่รอดปลอดภัยเนาะ เออ องค์เราดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราดีนะ พระประจำเมืองเราดี โดยเฉพาะพระสยามเทวาเนาะ ก็คุ้มครองสุดฤทธิ์อยู่เนี่ย ประเทศชาติเราจะอยู่ อยู่รอดปลอดภัยถึงแม้ว่าอ่ะมันอาจจะมีการสูญเสียบ้าง แต่ก็เป็นการสูญเสียที่ ที่การปะทะกันเนาะ จะเป็นสงครามขนาดย่อมหรือขนาดไหนก็แล้วแต่มันย่อมที่จะต้องมีการสูญเสีย คำว่าสงครามอ่ะมันก็ยังไงก็ต้องมีการสูญเสียอยู่ที่ว่าฝ่ายไหนจะเสียมาก ฝ่ายไหนจะเสียน้อยมากกว่ากันแค่นั้นเอง อ่า แต่ถามว่า เอ้ย ในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของเศรษฐกิจ อันนี้พูดถึงเรื่องของทรัพยากรเรื่องของอะไร เราจะเป็นฝั่งชนะ เรามีเกณฑ์จะได้กลับคืนมานะคะ แต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจก็จะบอกว่าหลังจากสิ้นสุดการปะทะประชาชนการทำงาน เอ่อ การทำมาหากินนะคะ มันก็จะฝืดเคือง คนอาจจะไม่มี หากินลำบากอะหากินลำบากเศรษฐกิจมันจะแย่มากๆโดยเฉพาะถ้าบอกว่าการ การได้รับการเยียวยาจากภาครัฐบาลถ้าขึ้นห้าเหรียญแบบนี้อาจจะค่อนข้างล่าช้าและอาจจะค่อนข้างจะนานบวกกับเขาบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของภัยพิบัติทางน้ำน้ำน้ำเมื่อเช้านี้แม่หมอ ตาที่เห็นอะแม่หมออยู่ดอยหล่อนะบ้านของแม่หมอเนี่ยถือว่าสูงอะสูงมากๆเลยคือถ้าบ้านแม่หมอท่วมอะแถวดอยหล่อนี่ก็ถือถือว่าท่วมกันหมดแล้วค่ะก็อาจจะเหลือแค่บ้านแม่หมอที่ไม่ท่วมได้แต่แม่หมอเห็นว่าแปลงผักข้างหลังแม่หมอนั้นน้ำมัน เอ่อนองขึ้นมาเอ่อนองขึ้นมาแต่ยังไม่ไม่ได้เข้า เข้าในตัวบ้าน แค่ระดับเอ่อนองแม่หมอก็ว่ามองละแวกบ้านเนี่ยแถวแถวรอบบ้านมันก็คือต้องท่วมแน่ๆแหละ ถ้าแถวบ้านแม่หมอท่วมบ้านแม่หมออยู่ห่างจากดอยอินทนนท์ประมาณแค่สิบห้ากิโลเมตรซึ่งถือว่าพื้นที่ค่อนข้างจะสูงนะคุณคิดว่าในตัวเมืองจะท่วมขนาดไหนอ๋อ นะ น้ำ ความเสียหายมันจะเกิดจากภัยพิบัติ ภัยพิบัตินะคะ ภัยพิบัติโดยเฉพาะเรื่องของน้ำน้ำจะท่วมเยอะมากโดยเฉพาะทางภาคเหนือ แต่ภาคเหนือเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งคือน้ำมันท่วมอ่ะแต่มันจะจะไม่ขังนานนะมันจะไหลลงมันจะไหลลงมันก็จะไหลลงไปตามแต่ละภาคเนาะ ก็ให้ระมัดระวังตรงนี้นะคะระมัดระวังตรงนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินคนยังคงจะยากจนการช่วยเหลือยังคงจะเข้าถึงได้ยากเข้าถึงได้ล่าช้าดังนั้น เมื่อไพ่ออกมาแบบเนี้ยเรายินดีปรีดากับสิ่งที่ทรัพยากรเรายังอยู่เต็มยังได้ครบยังได้อะไรที่เป็นควรจะเป็นของของเรากลับคืนมาแหละแต่ว่า แต่ว่าในเรื่องของการทำมาหากินเราต้องมองเป็นสองส่วนเนาะส่วนประเทศก็ส่วนหนึ่งส่วนของการทำมาหากินก็ส่วนหนึ่งแต่ละครอบครัว ก็ควรที่จะ หันมาทำมาหากินใช้จ่ายอย่างระมัดระวังทำอาชีพให้มันหลากหลายทางนะคะจะดีกว่าเนาะ เป็นห่วงค่ะเป็นห่วงในเรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจเงินทอง สองไม้เท้าหกเหรียญ อืมสี่ถ้วย The Sun โอเคแหละก็หลังปะทะกันนะคะเราไม่มองถึงว่ารัฐบาลไหนจะอะไรยังไงใครจะอยู่ต่อใครจะมาใครจะไปเราไม่มองถึงตรงนั้นเราแค่มองว่าในภาพรวมมาหลังจากสิ้นสุดการปะทะเนี่ยทรัพยากรแผ่นดินน่ะของของเราอาจจะได้กลับคืนมาแหละนะคะแล้วการช่วยเหลืออาจจะต้องช่วยเหลือหลังจากมีการผลัดเปลี่ยนรัฐบาลก็แล้วแต่นะค่อยๆทยอยช่วยเหลือไปเป็นส่วนๆนะคะแต่ประเทศไทยเราก็ win ค่ะต้องบอกว่า win ยังไงก็ win เพราะขึ้นทั้ง The Sun ขึ้นทั้ง The Hierophant ขึ้นทั้ง The Magician มาแค่สิบเหรียญมาใบแรกอ่ะก็ถือว่าเอ้ยเราชนะค่ะแหละค่ะแต่อย่างที่บอกว่าสิบเหรียญกับห้าเหรียญมาประกบลักษณะแบบเนี้ยแสดงว่าเราอาจจะมีสูญเสียบ้างไปบางส่วนที่ไอ้ที่มันเสียไปแล้วอ่ะ มันอาจจะต้องมีการเรียกร้องเรียกร้องโดยขั้นตอนในการศาลโลกหรืออะไรก็แล้วแต่นะการที่ให้อ่า ยู เอ็น ก็ดีอะไรก็ดีที่เข้ามามีส่วนในการในการฟ้องร้องในการอะไรอีกทีหลังจากนั้นนะคะ จึงจะได้ทยอยกลับคืนมานะแต่ แต่เราจะสูญเสียไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่หมอก็เตือนแค่ว่า เราไม่รู้หรอกว่าการปะทะครั้งนี้มันจะยืดเยื้อขนาดไหนแต่เราก็ เผื่อใจไว้ก่อนว่าถ้าเกิดมี มีประเทศอื่นๆน่ะหนุนเข้ามาทั้งสองฝั่งน่ะมันก็อาจจะยืดเยื้อได้อะในที่นี้ก็ ระมัดระวังตนเองนะคะอาหารปัจจัยสี่โดยเฉพาะภัยทางน้ำมาเนี่ยการที่ความช่วยเหลือจะถึงคุณน่ะมันจะช้ามากเนาะตอนนี้เชียงรายก็น้ำท่วมแม่สายก็น้ำท่วมน่านก็น้ำท่วมอย่างเงี้ยถามว่าท่วมวันเนี้ยพรุ่งนี้รัฐบาลไปช่วยเลยหรือเปล่าแจกถุงยางชีพเลยไหมก็ไม่เนาะ มันคุณจะต้องเตรียมเสบียงอาหารของคุณเองให้พร้อมนะคะเขาเตือนในเรื่องของภัยพิบัติเตือนในเรื่องของอาหารการกินการทำมาหากินมากกว่านะเออโอเคเนาะอันนี้คือประเทศประเทศไทย ทีนี้เรามาดูของฝั่งกัมพูชาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงเปลี่ยนไพ่ชุดใหม่ดีกว่าเนาะ เอา เอาชุดนี้ก็ได้ เรามาดูว่าทางกัมพูชาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังสิ้นสุดการปะทะ จริงๆแม่หมอได้ลงคลิป ลงคลิปประเทศกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้วนะตั้งแต่ สองสาม เดือนก่อนแล้วอะคุณไปย้อนฟังได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าหลังการปะทะกัมพูชาจะเป็นอย่างไร Knight of Wands Knight of Cup เหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวผู้นำนะแม่หมอว่า มีการเปลี่ยนตัวผู้นำใหม่นะคะ อาจจะไม่ใช่คนปัจจุบันก็ได้นะ เพราะมันมันมันหน้าตาคนที่ขึ้นกับคนที่อยู่อยู่แต่ก่อนนะมันมันไม่เหมือนกันนะคะทรงมันไม่เหมือนกันดูทรงแล้วไม่เหมือนกันนะคะอืม ภายในประเทศเขาเองเนี่ย จะมี หกดาบกับ Page of Swords ห้าถ้วยอ่ะเป็นผู้พ่ายแพ้เป็นผู้พ่ายแพ้การปะทะในครั้งนี้ คนจะเขาเรียกว่าไงอ่ะคนในประเทศกันเองอ่ะเขาจะ อันนี้กันเองอ่ะ เขาจะไม่พอใจกันเองนะคะอาจจะมีการลุกฮือกันเองก็แล้วแต่นะคะที่สุดแล้วมันเหมือนกับมันไม่ใช่ว่าคนในประเทศเขาทุกๆคนจะยินดีปรีดาที่จะทำสงครามกับ อ่าปะทะกับไทยเนาะ อย่างที่เราเราเจอข่าวล่าสุดนะคะที่ ที่ก็ report report อ่า ตัวอุ้งอิงไปนะคะที่ไปบอกพิกัด ศูนย์พักพิงซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่สมควรที่จะทำในภาวะความเป็นผู้นำจริงๆแม่หมอก็ไม่อยากจะพาดพิงนะแต่คือภาวะความเป็นผู้นำคุณควรจะคิดได้ว่ามันไม่สมควรมันไม่ปลอดภัยต่อประชาชน แต่ทีนี้ถามว่าคนกัมพูชาเองอ่ะเขาก็ไม่โอเคนะคะไม่โอเคเหมือนกันและคนในประเทศก็มีการเหมือนกับการขัดแย้งกันเกิดขึ้นอยู่นะ การที่จะเขาจะบูรณะประเทศนะแม่หมอว่าค่อนข้างจะต้องใช้เวลายาวนานนะคะยาวนานอยู่เหมือนกันเพราะมันขึ้นมาหกดาบแบบนี้แต่ของไทยนี่ไม่ได้เสียหายซะจนหนักหน่วงขนาดนั้นเนาะแต่ของเขานี่แบบค่อนข้างจะเยอะบวกกับของเขาก็จะเจอภัยทางน้ำถาโถมหนัก เอ่อถ้าประเทศไทยเนี่ยโดนโดนน้ำ เขมรก็โดนอาจจะโดนหนักกว่าเราอีกนะคะดูตามหน้าไพ่เนี่ยคุณดูสิ ตามหน้าไพ่ของเขาน่าจะท่วมหนักกว่าของเราเยอะ น่าจะอยู่อยู่อยู่ยากเหมือนกันโดนถล่มหนักเหมือนกันนะคะ เออ แต่เห็นแน่ๆเหมือนเหมือนตัวผู้นำอาจจะไม่อาจจะไม่ใช่คนเดิมคนนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ว่าว่าไปตามหน้าไพ่เนาะแต่ในความเป็นจริงจะเป็นคนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ตามหน้าไพ่บอกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคนเข้ามาดูแลใหม่นะ อืม เอ่อเก้าถ้วย หกไม้เท้าเหมือนเขาพยายามที่จะเรียกร้องหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะหาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเนาะเก้าถ้วยหกไม้เท้า The Hierophant Page of Wands และจบด้วยสิบดาบ พันธมิตรต่างๆอ่า ประเทศเราที่มีอำนาจต่างๆนะคะเขาพยายามดิ้นรนที่จะไปขอความช่วยเหลือจากนานาอารยประเทศก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าจะช่วยเหลือได้ปรากฏว่ามันเป็นสิบดาบ มันไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไร อะไรนะคะไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรจากใครไม่ว่าจะพยายามยังไงนะมันมีแต่ความสูญเสียความล้มตายอย่างเยอะความเสียหายอย่างเยอะบ้านเมืองเป็นสิบดาบอะค่ะแม่หมอว่าก็เละเทะพอสมควรนะ หนักหน่วงพอสมควรนะจริงๆแล้วอะ ถ้าเขาจะจะยุติแต่เพียงเท่านี้นะยุติแบบยุติจริงๆนะไม่ใช่แบบรับลวงพรางอะความเสียหายนะประเทศของเขาอาจจะน้อยกว่าที่อนาคตจะเกิดขึ้นอ่าฮะถ้าเขายังยังยืนกรานที่จะแบบ ที่จะแบบสู้กันต่อไปน่ะแม่หมอมองว่าฝั่งเขมรฝั่งไทยเราเป็นจบด้วย The Sun เห็นปะ ที่แม่หมอล้างไพ่ไปเมื่อสักครู่นี้ฝั่งไทยจบด้วย The Sun ฝั่ง เขมรจบด้วยสิบดาบจริงๆแม่หมอน่าจะเก็บไพ่เอาไว้เนาะมันยังมีไพ่เหลืออยู่หรือเปล่า เออก็ยังมีนะก็ยังมีอยู่เดี๋ยวให้เปิดหน้าไพ่ให้โชว์สองอันนะอันนี้เป็นของเขมรนะ ผู้คนจะมีแต่ความสูญเสียผู้คนจะมีแต่ความเศร้าโศกผู้คนจะมีแต่ความเสียใจนะคะความรู้สึกผิดนะคะ อันนี้ของไทยของไทยเมื่อสักครู่นี้อ่าก็ยังอยู่ ยังอยู่นะคะยังอยู่ The Fool The Magician อ่าก็ยังอยู่ยังอยู่นะคะ Hierophant ที่จบด้วยห้าเหรียญหมายว่าเราอาจจะมีการระมัดระวังเรื่องของการอยู่การกินมากกว่าค่ะเรื่องของเศรษฐกิจมากกว่านะ สองไม้เท้าสี่ถ้วย The Sun เห็นไหมคุณเปรียบเทียบ หน้าไพ่หน้าไพ่ระหว่างเขมรกับหน้าไพ่ระหว่างของไทยเนี่ยมันช่างแตกต่างกันลิบลับเลยเห็นปะของไทยเราอะทรัพยากรเรายังจะได้คืนมาแต่ให้ระมัดระวังเรื่องน้ำเช่นเดียวกันนะคะการทำมาหากินฝืดเคืองฝืดเคืองอาจจะสภาวะเศรษฐกิจที่แม่หมอเตือนไว้เศรษฐกิจมันจะไม่ดีก็คืออันนี้เรื่องของปากท้องการทำมาหากินแล้วนะคะแต่ประเทศไทยก็จะเป็น The Sun ก็ยังคงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องบอกว่านอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหมายถึงว่าต่างประเทศที่เป็นมหาอำนาจต่างๆเนี่ยเขาจะ เขาจะเข้าข้างประเทศไทย <laughs> อันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะหน้าไพ่มันบอกว่าเนี่ยเขาจะรู้สึกคือเขาก็คงเห็นได้นะคะว่าเป็นยังไงเอ่อถ้าเขาไม่เข้าข้างเขาก็เลือกที่จะวางเฉยมากกว่านะคะที่จะไม่ไปสนับสนุนฝั่งกัมพูชาฝั่งกัมพูชาเห็นไหมไม่ไม่ว่าเขาจะไปร้องขอหน้าไพ่ดูจะคล้ายๆกันเนาะแต่การที่จบอ่ะมันจบต่างกันสิ้นเชิงเลยอ่ะต่างกันสิ้นเชิงเลยก็คือของเขาทั้งห้าถ้วยสิบดาบอ่ะมันมีแต่ความสูญสิ้นความสูญเสียความเศร้าโศกความที่บ้านเมืองอาจจะราบคาบกว่าจะฟื้นฟูได้มันต้องเปลี่ยนตัวผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแล้วใช้เวลานานในการที่จะฟื้นฟูประเทศของเขาอีกครั้งหนึ่ง อ่ะแต่ของประเทศไทยเนี่ยยังยังอยู่ยงคงกระพันนะคะในความสูญเสียอาจจะมีความสูญเสียในเรื่องของการทำมาหากินเงินทองเศรษฐกิจอ่าแล้วก็ทรัพยากรบางส่วนที่สูญเสียไปแล้วมันบอกว่ามันอาจจะยากที่จะเอากลับคืนไปได้ เอากลับคืนมาได้แต่ถ้าบางส่วนที่เอากลับคืนมาได้อ่าโดยโดยการช่วยเหลือจากจาก ยู เอ็น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สุดเราอาจจะได้กลับคืนมานะคะได้กลับคืนมา ให้เราได้ชื่นอกชื่นใจละค่ะเดี๋ยวฟูให้เราได้หลั่นล้าเอาไปว่าประเทศไทยเราหลั่นล้านะคะส่วนกัมพูชาสิบดาบนะคะก็ ก็จริงๆแล้ว จริงๆแล้วมันอยู่ที่อยู่ที่ตัวผู้นำ <laughs> ผู้นำทั้งสองฝั่งเนาะถ้าจริงใจต่อกันนะแม่บอกว่ายุติสงครามยุติความขัดแย้งให้ไม่ไม่ให้บานปลายสิ่งเหล่านี้มันจะไม่เกิดแต่ตามหน้าไพ่เหมือนกับว่าเฮ้ยบางทีมันก็เป็นวิบากกรรมเนาะ วิบากกรรม เรามองเป็นวิบากกรรมของประเทศชาติร่วมกันละกันจากใครก็ไม่รู้เพียงแค่สองตระกูลก็แล้วแต่แต่คนทั้งประเทศนะต้องมาร่วมวิบากกรรมตรงนี้อยู่อะเนาะ ก็ไม่เป็นไรค่ะยังไงประเทศไทยเราก็ยังปลอดภัยนะปลอดภัยแล้วก็ทรัพยากรก็ยังจะได้มาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่นะคะไม่ได้สูญเสียอะไรที่มันหนักหน่วงนะยังคงจะอยู่ดีมีสุขนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่าทหารกล้านะคะที่ปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทย นะแล้วก็ขอ ไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อผู้สูญเสียนะคะขอให้ดวงวิญญาณทุกๆดวงไปสู่สุคตินะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ